สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปัญญาบุญศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ เลขที่หก ประวัติความเป็นมาของตะกร้อมีทั้งการละเล่นพื้นบ้านไทยมาตั้งแต่โบราณ และการพัฒนากลายเป็นกีฬาเซปักตะกร้อในปัจจุบัน โดยการผสมผสานระหว่างกีฬาดั้งเดิมของไทยกับประเทศมาเลเซีย กติกาของเซปักตะกร้อมีการกำหนดผู้เล่นสามคนต่อทีม โดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายยกเว้นมือและแขนในการรับ ส่งลูกตะกร้อส่วนทักษะการเล่นนั้นต้องอาศัยความว่องไว การทรงตัว และการใช้เทคนิคที่หลากหลาย เช่นการเตะ การเดาะ การส่งลูก และการบล็อกลูก ประวัติความเป็นมา ตะกร้อพื้นบ้านไทยมีหลักฐานการเล่นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ใช้ลูกหวาย มีการเล่นได้หลากหลาย เช่น ตะกร้อวง และตะกร้อลอดห่วง เกิดจากการพัฒนากีฬาตะกร้อให้เป็นสากลขึ้น โดยเป็นการผสมผสานระหว่างกีฬาดั้งเดิมของไทย กับเซปักรากาจาริงของมาเลเซีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สมาคมกีฬาตะกร้อมาเลเซียได้นำกีฬาเซปักรากาจาริงมาเผยแพร่ที่ประเทศไทย จึงได้มีคำว่าเซปัก ภาษามาเลเซียแปลว่าเตะ และตะกร้อภาษาไทย มารวมกันกลายเป็นเซปักตะกร้อ กติกาของเซปักตะกร้อ หนึ่ง จำนวนผู้เล่นหนึ่งทีมมีสามคน ตัวผู้เสิร์ฟ ตัวหน้า และตัวหลัง สอง การเล่นลูก อนุญาตให้ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายยกเว้นมือและแขนในการสัมผัสลูก สาม การเสิร์ฟ ต้องเสิร์ฟจากหลังเส้นสนาม โดยผู้เสิร์ฟจะต้องเตะลูกข้ามตาข่ายไปยังแดนคู่ต่อสู้ สี่ การคิดคะแนน ทีมจะทำแต้มได้เมื่อส่งลูกข้ามตาข่ายไปลงในแดนคู่ต่อสู้ หรือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำผิดกติกา ทักษะการเล่น หนึ่ง การเตะ เตะเพื่อส่งลูกไปมา การเตะทำคะแนน หรือการเตะเพื่อป้องกันการรุกของคู่ต่อสู้ สอง การเดาะ การใช้ส่วนต่างๆของร่างกายควบคุมลูกตะกร้อเพื่อให้ลูกอยู่ในอากาศไม่ให้ตกถึงพื้น สาม การส่งลูก การส่งลูกไปยังเพื่อนร่วมทีมเพื่อสร้างโอกาสในการทำคะแนน สี่ การบล็อก การใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกตะกร้อข้ามตาข่ายของฝ่ายตรงข้าม ขอบคุณครับ